ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ อ่ะยกที่หนึ่งครับ นักชกไร้ตำราจากตะโลหล่อครับวันนี้เจอขุนเข่าทะเลน้ำเค็มครับ ดูครับ ดูการ ยืนมวย การออกอาวุธของมวยคู่เอกครับ ดูครับ สมิงเดช สิงห์สมัย
เยี่ยม
นี่โตเร็วครับเด็กคนนี้นี่ โตวันโตคืนครับวันนี้ ขึ้นมา ทับชั้นกับทางด้านของชนะศึก
เยี่ยม
ขวาไปยาวครับ แต่พับนอกเล่นงานฐานล่างครับทางด้านของชนะศึก รูปร่างโครงสร้างนี่ดูว่าทางด้านของสมิงเดชนี่ จะได้ลอยนิดๆความสูง ในขณะที่เจ้าชนะศึกนี่ นี่ครับ สไตล์แกอยู่แล้วครับแบบนี้
เอ้ย
ไม่มันไม่หานี่ไม่ใช่ชนะศึกครับ ถึงจะแพ้ชนะก็ตีลังกาห้าตลบ ให้แฟนๆได้ชมไปขวาก็โหนเข้าไปครับ
เอ้
ขวาโต้คืนชนะศึก
ย เจ็บซ้าย เด้ซ้ายเด้ซ้าย
โอ้ครับ ขวาเจอขวาครับ
เอ้
ขวาติดบังยังไม่ถึงยังไม่เข้าครับทางด้านของสมิงเดช
ย
โอ้ย
ซ้ายซ้าย
เล่นหนักๆแรงๆเจ็บๆกันแล้ว
ซ้าย
โอ้แข้งขวายังไม่เข้าเป้าครับยกเข่าขวามาบังอาวุธเรียกว่าสู้อาวุธของชนะศึกไม่ได้ครับ
ซ้ายเด้ซ้ายซ้าย
ขวาพยายามจะเตะซ้ายครับยังไม่ถึงครับ
โตดิ
ยังติดบัง เดินสืบเท้าเข้าหาครับ ยอมจับทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับเอาครับแยกแยก ติดเชือกครับแยก กรรมการแยกปล่อยมือน้องปล่อยมือ คู่เอกครับชกให้สนุก ชกให้สมราคาคู่เอก ดูครับ โอ้ดักเจอขยับ แม่ สมิงเดชนี่ เด็กคนนี้ครับโตเร็วครับ
มือ
น้ำหนัก ห้าสิบสองกิโลกรัมครับ เวทีชก ยอมรับแข้งเต็มๆครับทางด้านของชนะศึก ขวางครับขวาง ตีเข่าขวาครับสมิงเดช
เด้งเตะเด้งเตะไป
เด้งตีเข่าซ้าย
เออ
เข่าซ้ายของชนะศึก
เด้งเตะ
ตามต่อครับยกที่สองครับคู่เอกนำรายการครับโอ้เดินแล้วเข็มขัดเอาแล้วครับสับศอกซ้ายครับแม่เสียงดังครับ ทางด้านของสมิงเดชครับ
ใจเย็นใจเย็น
ลุกขึ้นมาใหม่ครับสับศอกซ้าย เอาคืนเลยทางด้านของชนะศึกกดคอลงมาเสียบเข่าขวาครับ โอ้ พลิก ไม่ลงครับยังแข็งแรงแข็งแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ
เด็กเตะไปเด็กเตะ
เด็กตีเข่าขวาครับชนะศึกไล่แขน แยกครับแยกกรรมการ
จีบ
แยกออกมาครับ อาจจะลึกมุนลึกบนลึกครับมุมลึกครับ
ซ้ายดิซ้ายดิ
เอา ไต่ขวายัดปิดมาเตะขวาโอ้ยขวาครับแม่ชนะศึกโยนเสียบเข่าขวาของสมิงเดช โอ้โหยัดไส้เข้าไปครับ โดนจังหวะนี้ ไม่ถึง ไม่สั่นสะเทือนครับเคลื่อนที่ครับเข้าไปสับศอก
เตะไปเตะไป
ดูครับไล่แขนตั้งแขนไว้ ขวางหน้าเสียบเข่าขวาเข้าซ้ายของกดคอลงมาตีโอ้ยการจะตีไต่ขาทางด้านของสมิงเดช โอ้แยกครับแยก
ซ้ายดิซ้ายดิ
เสียเปรียบรูปร่าง
ซ้ายดิซ้ายดิซ้ายดิ
เอาแล้ว แก้ปัญหายังไงครับดูความแข็งแรงของ
แทงไป
ชนะศึกรัดหน้าโดนทางด้านของสมิงยัดใส่เข้าไปตีเข่าขวาพลิกเสียบเข่าขวาแทงขวาเข้าไป ตีเข่าขวา แต่ยังไงตีตีตีเข่าซ้ายครับชนะศึก
แทงไป
ตีเข่าขวาครับสับศอกขวาตีเข่าขวาเข้าซ้าย ชนะศึกยังไงครับ ยกโอ้โห ไว้ครับกรรมการแยกครับแยก ปล่อยมือปล่อยมือครับแม่
เฮ้ยเข้าแทงเลย
ดู
เข้าแทงเลยเข้าแทง
เดินเข้ามาสับศอกได้ดอกหนึ่ง ชนะศึกเอาแล้วครับ
สองเอ้สองเอ้
กดคอลงมาตีได้ไม่ได้โดนทางด้านของสมิงเดชเสียบเข่าขวาเสียบเข่าขวาสองดอก
สองสองเอ้
ความใหญ่ความยาวอยู่ที่สมิงเดช เอาแล้วครับขวางครับกันเก็บอาวุธเลยดูครับทางด้านสมิงเดชเสียบ เอา เริ่มมีพื้นที่ให้ทางด้านของเจ้า
สองเลยสองเลย
ชนะศึกครับโดดแรกหน้าขวาปล่อยเป้าใหญ่รัดหน้าตีเขา แม่ พังล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่
เตะไปไปไป
เอาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ที่มัดขวา
ใช่ไหม
กดคอลงมายังไง เสียบไปไม่ได้ตีเข่าซ้ายเข่าขวายัดใส่เข้าไปครับ แยกครับแยก แยกครับเปิดกันลานครับที่สนามกลางจังหวัดปัตตานีครับ บนเวทียกที่สามครับแม่สองต่อชกโอกาสเตะเลยครับของชนะศึก โอ้ครับ
ซ้ายบังดิ
ไม่เกรงอกเกรงใจรุ่นพี่ทางด้านของสมิงเดชครับ
ซ้ายบังดิ
นี่ครับชนะศึก
ซ้าย
มีลูกล่อลูกจุกเตะขวาเข้าไป
ดิ เข้าไป เอ้ย
ไอ้ล่างของสมิงเดช
เข้าไปเข้าไปเอ้ย
แข้งขวาเข้าไปโดนงัดด้วยศอกซ้าย
เอ้ย แทงเลยเอ้ย สอง
รัดหน้า
เอ้ ย
เอาเลยครับรวบล่างในทางด้านของโอ้โหตีลังกาเลยครับ
เอ้ ย เอ้ย
แม่ เอาลงไปทางด้านล่างครับพลิกอยู่ข้างบนนะครับทางด้านของสมิงเดช
เดี๋ยวมาเซ่มาเซ่ เข้าไปเข้าไป
ลุกขึ้นมาใหม่ลุกขึ้นมาใหม่วางแข้งขวาดอกตัดขาได้
เอ้ ยเอ้ย เอ้ย
ไอ้ตีที่ มุมล่างครับ ขวางหน้าครับปิดจบด้วยสับศอกขวาตีเข่าขวาขวางกันอาวุธคู่ต่อสู้ครับแยกครับกรรมการนันดาวขึ้นบนพื้น
เอ้ ย เอ้ ย เอ้ ยสวย เด็กเข้าไปเข้าไปเลย
แยกแยก
เข้าไปเข้าไป
ตีกันไปครับว่ากันไปสับศอกรัดหน้า
เอ้ ย
เด้งตีเข่าขวาดึงเหลี่ยมยังไม่ไปครับ
เอ้ย
รัดล่างครับทางด้านของชนะศึก รวบล่างขาไว้ตีไม่ได้ครับแม่ตีได้ดอกหนึ่งครับ
เอ้ย
ปล่อยมือปล่อยมือครับมือรอดเชือก
อาวุธนำไป สองไปเอ้ย
มาอีกแล้วครับชนะศึกรวบ
เอ้ย
เด้งตีเข้าซ้ายโอ้โหเด้งมาดอกหนึ่งทางด้านของชนะศึก
เอ้ ย โอ้โห
แยกแยกปล่อยมือครับหัวออกรอบเชือกไปครับ
เด็ด เข้าไปเลย
นี่ครับไร
สองนำไปเอ้ย
ไม่ไปโอ้โห
โอ้โห
อีก
เร็วเร็วเอ้ย
คน จะเตะอีกคนนึงจะต่อยครับ เด้งตีเข่าขวา
แทง แทงไปแทง
เอาเสีย
สองสองไป
กดคอลงมาครับแยกแยกครับ
เอ้ย ดิ สองนำไป
ความแข็งแรงแข็งแรงอยู่ที่การฟิตซ้อมอยู่ที่กรรมการว่าอยู่ที่การยืนระยะ
เอ้ ย เอ้ ยมุสาเข้าไปเข้าไป
โอ้ศอกอีกแล้ว เข้าไปงัดยกคอไปครับ
เอ้ ย สองไปสองไปเอ้ยเอ้
กดคอเสียโอ้โห
ย go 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 ไป go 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 ไป go ไป
เราต้องเดือดเลยครับพี่น้องครับแฟนๆได้เลือด
เอ้ ย เอ้ ยเอ้ย
เลือดแล้วครับโอ้ยสับศอกสับศอกครับ
เอ้ ยเอ้ย เอ้ ย เอ้
โอ้กรรมการต้องเบรกครับ
ย
ต้องนับครับ
ดิ
สนามเรียบร้อยครับ เออโดนสับศอกครับ โอโอเวอร์ครับคู่เอกครับยกที่สาม
เอ้ย
สับช่วงเดียวครับ แต่นะครับก็เป็นว่าทางด้านของสมิงเดช สิงห์สมัยนะครับเป็นฝ่าย ชนะจึงก็เอาไปในยกที่สามครับก็วันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับแฟน